จงภูมิใจในความดีที่ตนทำ แม้น้อยหนึ่ง มันก็คือความดี ผู้ชายคนหนึ่ง เคยพูดไว้ว่า ถ้าทุกคนมัวแต่ปิดทองหน้าพระ พระก็จะไม่มีวันสวยงามเต็มองค์ไปได้ ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องมีคนที่เสียสละ ปิดทองหลังพระ พระพุทธรูปจึงจะสวยงามเต็มบริบูรณ์ได้ ก็เพราะมีคนเสียสละ ปิดทองหลังพระนี่แหละ ความดี แม้ไม่มีใครเห็น ผีสางเทวดาท่านเห็น ตัวเราเองก็เห็น ถ้าเราทำความดีจริง เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ถ้าเราทำไม่ดี ยังไง เราก็อยู่ร้อนนอนทุกข์อยู่วันยังค่ำ ถ้าเราทำความดี ด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ วันนี้เราอาจจะหลอกคนทั้งโลกได้ แต่เราไม่สามารถหลอกตัวเองได้